แล้วพี่ตารู้ได้ไงอะว่าผมอยู่ที่นี่อะ
คุณยวนตาน่ะไม่รู้หรอก แต่ฉันรู้เพราะว่าฉันโทรถามผู้หญิงที่แกอยู่ด้วยไง ฉันมีเบอร์เขาตั้งแต่ฉันช่วยแนวไผ่จับแกแล้ว
โอ้ยกูมึงต้องการอะไรกูอีกวะ
คุณยวนตาอยากให้แกมอบตัว แล้วฉันจะเป็นทนายให้
พวกมึงจะโยนความผิดให้กูทุกอย่างใช่ไหม กูไม่ยอมหรอก ถ้ากูโดนจับอ่ะ กูจะบอกความจริงทั้งหมด
แล้วมึงคิดว่าตำรวจเขาจะเชื่อมึงเหรอ ใจเย็นนะ คุณยวนตาเขาไม่โบยความผิดที่มึงคนเดียวหรอก ระหว่างติดคุกไปจนแก่เพราะฆ่าคนตาย กับเหลือโทษแค่3 ปีข้อหาลักพาตัว บวกกับการวิ่งเต้นให้มึงออกได้เร็วขึ้น มึงอาจจะติดจริงๆแค่ปีเดียว มึงจะเลือกทางไหนล่ะ